มิวกี้ไปดูคอนเสิร์ตเคป๊อปด้วยกันไหมฉันก็อยากไปนะ แต่ค่าบัตรเกือบหมื่นแน่ ฉันจะเอาเงินมาจากไหน ขอแม่ไง ฉันก็ขอแม่เหมือนกัน แม่ฉันไม่เหมือนแม่เธอนะ ที่จะให้เงินไปดูคอนเสิร์ตเกาหลีอะแม่เธอเขาเป็นคนสนับสนุนทุกความชอบของลูก แต่แม่ของฉันมองว่าการไปดูคอนเสิร์ตอะไรแบบเนี้ย เป็นเรื่องที่ไร้สาระ เสียเงินเสียทอง งั้นเหรอ เสียดายอะอยากให้เธอไปดูด้วยจัง ทำยังไงดีเนี่ย เธอถึงจะได้ไปกับฉัน นั่นสิ จะมีวิธีอะไรบ้างนะที่ทำให้ฉันได้เงินเร็วๆ ฉันคิดไม่ออกเลยอะอีก2 อาทิตย์ก็ถึงวันกดบัตรแล้วนะ แล้วบัตรคือขายหมดเร็วมาก ไม่ถึงชั่วโมงก็หมดแล้ว เวลาน้อยขนาดเนี้ยเราหาเงินไม่ทันแน่ๆ ฉันคิดออกแล้วว่าจะเอาเงินมาจากไหน เธอจะทำยังไง ฉันจะหลอกเอาเงินแม่ตัวเองยังไงล่ะ ช่วงเนี้ยพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันระบาดหนัก ฉันจะแกล้งทำเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โทรไปหลอกให้แม่โอนเงินให้ เธอคิดว่าแม่จะจำเสียงลูกตัวเองไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นฉันต้องให้เธอช่วยแล้วแหละ ได้โปรดนะ ร่วมมือกับฉันเถอะ บ้า จะดีเหรอ ดีสิ พวกเราสองคนเป็นเพื่อนสนิทกัน มีอะไรเธอก็ต้องช่วยฉันสิ ก็ได้ เราจะได้ไปดูคอนเสิร์ตเกาหลีด้วยกัน นี่เบอร์แม่ฉันลองโทรไปสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โทรจากศูนย์ปราบปรามการทุจริต ค่ะ มีอะไรคะ ทางเราได้ตรวจสอบพบว่าคุณเปิดบัญชีม้าหลายบัญชี และยังมีการหลอกลวงเอาเงินคนอื่น ไม่นะคะ ฉันไม่เคยเปิดบัญชีม้าอะไรเลย แต่พวกเรามีหลักฐาน ถ้าคุณไม่อยากมีความผิดต้องเชื่อฟังพวกเรา แล้วดิฉันต้องทำยังไงอะคะ โอนเงินเข้าหมายเลขบัญชีที่ฉันส่งให้จำนวน 10,000 บาท เพื่อเป็นค่าดำเนินการเพิ่มเติม เดี๋ยวฉันจะบอกหมายเลขบัญชีให้คุณเดี๋ยวนี้เลย ได้ค่ะได้ 1 2 5 4 โอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ดีมาก มิวกี้ภารกิจเราสำเร็จแล้วดีใจไหม เย้ดีใจที่สุดเลย ฉันมีเงินไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตเกาหลีแล้ว ฉันว่ามันแปลกๆนะ ฉันไปแจ้งความดีกว่า มิวกี้ช่วยฉันด้วย มีอะไรหรอ ก็มีหมายจับมาที่บ้านฉันในข้อหายักยอกทรัพย์นะสิ ต้องเป็นเรื่องที่ฉันโทรไปหลอกเอาเงินแม่เธอแน่เลย เฮ้ย จริงดิ ตำรวจเขาสืบรู้จนได้อะทำไงดีทำไงดี ฉันไม่อยากติดคุกนะ ฉันยังมีอนาคตที่สดใสรอฉันอยู่ เธอจะไม่ติดคุกเด็ดขาด ฉันจะไปสารภาพผิดกับแม่ และขอให้แม่ถอนแจ้งความ แม่คะ มีอะไรจะลูก หนูมีเรื่องจะสารภาพค่ะ ว่ามาสิ พวกหนูคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ไปหลอกให้แม่โอนเงิน ตายจริง ทำไมลูกๆทำแบบนี้ หนูขอโทษนะคะคุณน้า หนูทำเพื่อช่วยมิวกี้ อยากให้มิวกี้ไปดูคอนเสิร์ตกับหนู แม่คะ เรื่องทั้งหมดหนูเป็นตัวต้นคิดเอง หนูผิดไปแล้วค่ะแม่ หนูขอโทษนะ ว่าแต่แม่อย่าถือโทษเพื่อนหนูเลยนะคะ และช่วยถอนแจ้งความด้วยนะคะแม่ ได้แม่จะถอนแจ้งความกับเพื่อนลูก แต่ลูกต้องโดนทำโทษที่โกหกแม่ ค่ะแม่ หนูยอมรับผิดทุกอย่าง